โอ้ สวนแพนด้า ชาโต้ ชาโต้ครับ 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 ไม่ชอบป๊าป๊าหรอไม่คุยกับป๊าป๊าเลยอ่ะ ฮะ ฮะถ่ายชาโต้ชาโต้ไม่ถ่ายถ่ายโซเฟียก็ได้โซเฟียวันนี้โซเฟียเป็นพระเอกของคลิปดีกว่านะ
น่ารักเลยใช่ถ่าย
อ่า
ถ่ายโซเฟียด้วยถ่ายโซเฟียอย่าถ่ายชาโต้เลย
ไหนโซเฟียยิ้ม
โซเฟียยิ้มเลย
อ่าก็ชาโต้ก็มายืนสิ อ่ายืนคู่กันเลยนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โซเฟียน่ารักจังเลย
ไอ้ชาโต้โซเฟียน่ารักที่สุดเลย <laughs> นี่ระวัง นี่ตัวอะไรนี่ ชอบหมีไหม ชอบไหม
เอาเซลฟี่นี่นี่เซลฟี่เอาเซลฟี่นี่เซลฟี่หมาไม้เซลฟี่อ่ะ ไหนแล้ว
อยู่ที่ไหนวันนี้ หมีอยู่ที่สเต็งนอกอยู่ที่สเต็งเฮ้ยอยู่ที่ด่านนอกจังหวัด อยู่ที่ด่านนอกสะเดาสงขลา อืมคลิปนี้ไม่มีชาโต้นะชาโต้ไม่เอา โซเฟียสนุกไหมวันนี้ ไม่ได้ถามชาโต้แล้ววันนี้ไม่ถามชาโต้แล้ว <laughs>
อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นของเขาแตก ไปเล่นเลยนะไปเล่นทางหมีนู่นหมีเยอะแยะเลย อุ้ยทำอย่างนั้นได้ยังไง
ทำอะไร
อะไรอย่างนั้นบอกแล้วว่าต้องใส่กางเกงเท่านั้น
แล้วนัทไปไหนละ ไอ้นัทอ่ะ
สลบแล้วมั้ง
กลับไปนอนแล้วเหรอ ไม่ไปโคมไฟเหรอ อยู่ที่หนึ่ง
ใช่หรอ